สวัสดีค่ะ วันนี้ทีเจต่อไดโนเสาร์เมื่อคลิปที่แล้วต่อไปถึงขาข้างหนึ่ง
กดติดตามด้วยนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
แล้วก็ แล้วก็
น้องต้องลาไปก่อนนะ
เออ แขนข้างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ต่อเพิ่มไปเอออืมแขนข้างนี้แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งแล้วตอนนี้กำลังจะประกอบขาอีกข้างหนึ่ง
สยังสยังสยัง
ยังไม่เสร็จเป็นใจ
ยังไม่ได้ต่อหางใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไดโนเสาร์ตายสยังถ้าต่อหาง
ประมาณเนี้ย
เจถ้าเกิดแต่ต่อกินคน ก็ตายไปแล้วมีเลือดใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้คือ
ขยับแชงแชงชิงชิงชิง
ใกล้เสร็จแล้ว
รอครับไหนครับ
อืมอีชัดจังเลยชัดจังเลย
อื ม
โอ้
สรุป EP นี้คือจบใช่ไหมคะลูก
อ่ะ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 อย่า
ใกล้แล้ว
กองเชียร์ใช่ไหมคะ
เสีย
หรือผู้สั่ง
พี่เจน้อง อ้าวไปหางเจ
กองเชียร์แล้วก็ผู้สั่งด้วย
อ่าแล้วแล้วทีเจเป็นอะไร
พี่เจน้องอยากไปหาง
ผู้สั่ง
ที
อยากไป
ค่ะ
เจผู้
หางเจ
แล้ว
สร้าง
มันต้องยังไม่ได้ทำหางเลยเนี่ย มีแต่หางอันนี้ เอาไหมล่ะ
ไหน
เนี่ยมีแต่หางอันเนี้ยเอาไหม
อยากเอาหางเนี่ย
หางหุ่นยนต์
อันดับแรกเราใช้หางตัวนี้ก่อนนะคะเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบ
จะเอาหางนี้ก่อนเจ
อืม
โอเค ได้ เดี๋ยวค่อยเอา
ไม่เป็นไรเจ
เดี๋ยวค่อยเอาหางหุ่นยนต์ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอา
เดี๋ยวเล่นตัวเล่นหางแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นหางหุ่นยนต์เข้าใจปะ
ใช่เข้าใจ
อืมเราค่อยมาเล่นใหม่
น้องรู้แล้ว
ว้าว
เฮ้ย
โอ้โห
มามามานั่งตาหน่อย
ได้ค่ะ
อุกมาสายดื้อดื้อดื้อ
เออโอ้โอ้โอ้กองเชียร์
น้องโชว์
น้องโชว์อ่ะอ่ะโอเคน้องโชว์อีก
อ่ะนี่เอา
รอก่อน
อยากได้
รอก่อนเอ็มเจ
ว้าว
พรุ่งนี้ค่อยเล่น พรุ่งนี้ค่อยเล่น
เล่นตอนนี้เลย
ไม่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 เอ็มเจเดี๋ยวคนคนดูดูนะ
อ่ะ
ไอ้ยคนดูอยู่นะ
นะ
เออน้องลอง
ว้า ว
น้องร้องไห้แล้ว
น้องให้ว่า
ไม่อยากได้
อุ้ย
รอก่อน อ่ะเล่นไปก่อน
รอแป๊บนึง โอเค
เล่น
นี่นี่คือเสร็จหรือยังคะทีเจ
ยังไม่เสร็จ
ยังขาดอะไรคะ
ต้อง ปืนแล้วก็หางหุ่นยนต์
แล้ววันนี้เราจะเอาแค่นี้ก่อนหรือว่าไงเพราะดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่ง
เอาพรุ่ง
ใช
นี้เด็กๆ
่
เราประกอบพรุ่งนี้ปืนพรุ่ง
ต้อง
ตื่นเช้าไปโรงเรียน
นี้ เอาเอาปืนเย็ดเย็ดพรุ่งนี้นั่นแหละเจ๊
อ่า
โอเค
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้นะคะอ่าทุกคนแล้ว
บายบาย เอ็มเจพูด
บายบาย
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับช่อง
อ่า
อย่า
ทีเจกับเอ็มเจนะครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ครับ โอเค ฝากน้อง TJMJ ด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย